ผมชื่อเดียว เป็นคนรักเดียวใจเดียว อยู่มาวันหนึ่งผมหลงรักสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจจะเลิกรักได้ แต่เมื่อไม่นานมานี้ สิ่งนั้นมันได้หายไป ทำให้หัวใจผมแตกสลาย เหลือแค่ครึ่งหัวใจ และในวันนี้ ผมต้องการจะไปเซเว่นอีเลฟเว่น แต่อุปสรรคมันช่างเยอะเหลือเกิน ช่วยหน่อยเถอะ ใครก็ได้ พาฉันไปเซเว่นที เดี๋ยวฉันจะย่อส่วนแล้วไปอยู่ในมือแก ฉันอยากจะกันโดราเอมอนช่วยฉันหน่อยนะได้โปรด ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้นะครับ ผมในบายดิเซลคนนี้นะครับกำลังจะช่วยคุณพาไปยังเซเว่นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปซื้อขนมจีบซาลาเปามาให้ จัดไปครับ เอาละครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Don't Take Damage นะครับ ซึ่งเรื่องก็กล่าวข้างต้นง่ายๆ คือลุงคนนี้นะครับเขา เหลือแค่ครึ่งหัวใจเนื่องจากการอกหักมานะครับ หรือหักอกมานะครับ แล้วตอนนี้เขาเจ็บมาก เขาเลยทำให้เขาเนี่ยไปซื้อของที่เซเว่นไม่ได้เนื่องจากความสามารถของเขาไม่พอนะเขาเลยต้องพึ่งความสามารถ หน้าตาดีอย่างผมนะครับ เพื่อไปนะครับหลงตัวเองไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โห ไปจ้ะ เฮ้ย มาทีแรก fail เลย โอ้โห อายแป๊บ จอดโอ้โห เกือบไปแล้ว กระบองเพชรเหรอ โอ้ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน มันก็เหมือนแม่ผาปู่ว่าต้องมองซ้าย มองขวา นั่นไง โอ้ไม่ต้องมาซ่อนโอ้ไม่พ้นสายตาหน้าตาดีของผมหรอกครับ มันไม่เท่าไหร่อะนะ โอ้โหไม่เท่าไหร่ทีตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็น ฉันรอเล่นฉันรอเล่น ฉันหน้าตากากมากเลย ฮะ ให้ฉันผ่าเถอะ <laughs> นะฉันหน้าตากากาก ไม่น่าถึงครับ อ่ะ น่าจะตรงนี้ ฮือจอบโอ้โห แล้วก็ตรงนี้แหละโอ้ย อีกเซนเดียวขาฉันก็แตกสลาย เจ็บขาอย่างไรเมื่อกี้ตกมาเนี่ย โอ้ฮือจุ๊บ ฮือจ้า เซเว่นยินดีต้อนรับ 24 ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยังปิดอยู่ดี เซเว่นมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไร วงเล็บดินถล่มใส่ จีจีละใจ เมื่อไหรจะผ่าน โดดมาหน้าแหก กินแกบละลาน โอ้ my god ท่าน ค่อยขอผ่านเถอะ <laughs> โอ้ย ขอผ่าน ขอผ่าน ยุยทำไมมันกดไม่ติด ผมเกลียด spacebar ของคีย์บอร์ดผม คีย์บอร์ดผมมันเป็นไงครับ ผมอยากจะถ่ายรูปให้ดูจริงๆว่าปุ่มมันบุ่มลงไป 2-3 ปุ่มแล้วเนี่ย ผมควรเปลี่ยนคีย์บอร์ดแต่ผมไม่มีเงินจะเปลี่ยนครับ ถามว่าทำไมไม่มีเงินครับ ก็มันไม่มีเงินจะให้บอกว่า ผมมีเงินแต่ไม่มีเงิน จะทำยังไงฮะ เฮ้ย พี่จะ โถแค่ damage เดียวจะให้ฉันไม่ได้เลยเหรอ งอแงแล้วไม่ใช่แล้วนี่มันเด็กแล้ว ปึ๊บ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  เฮ้ยพี่จะให้รู้ว่าพี่เวลาพี่เอาจริงอ่ะ ชี้ <laughs> มันติดอะไรวะเนี่ยตอนโดดจริงๆมันติดตรงนี้ครับไอ้กรงตรงนี้ครับความยากของตรงนี้คือแล้วเราโดดไปเนี่ยมันจะติดตรงหัวเนี่ยไอ้ตรงหัวสั่นตรงนี้ครับถ้าเราไม่เล็งให้ดีครับ นี่ผมจึงจะมาตรงนี้ครับแล้วโดดไปอย่างนี้มันจะไม่ติดหัวสั่นเว้ย ค่อยๆฮึจ้ะโอ้โห moment มา หล่อแป๊บ ไอ้นี่ต้องเล่นเป็น dropper ปะ มันต้องมีน้ำด้านล่าง จ้ะคุณหลอกดาวไอ้นี่หลอกฉัน ก็คิดว่าเป็น dropper ฉันต้องทำไงดีวะเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้ลงง่ายๆ ฟัก <laughs> ฟักที่มันอยู่ในน้ำแกงข้าวมันไก่อะครับ มีประโยชน์นะครับกินซะนะครับ แล้วสรุปฉันควรจะไปตรงไหนดี นั่นไงน้ำน้อยคอยใจ น้ำเวน <laughs> เดี๋ยวค่อยๆคือจืบ ไอ้น้ำเวนเลย หินเวนมากกว่าครับน้ำมันไม่เท่าไหร่ครับ อุ้ยจุ๊บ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 หูลาวาลาวา ของฟรีพี่เอา เอามาดิ เฮ้ย ฮะ เลยอ๋อนี่ไงปุ่ม หลอกผมไม่ได้หรอกนะก็แค่ผมเดินมาผิดทางเฉยๆหลงทาง โอเค ใจคอไม่ค่อยดีเลย โดดไปแล้วจ้ะ ฟุบฟุบฟุบไวไวโอลิมปิกขึ้นไปแล้วบอลเลยไวโอลิมปิกขึ้นไปได้บอลขึ้นไปได้บอลโย โลกล่องอะไรวะเนี่ย คีย์อะไรวะต้องมีประตูตรงนั้นเป็นทางตรงนี้เป็นทาง นี่ไง ปึ๊บแล้วก็วางอ้าว ไม่ต้องวางโอ้หน้าตาดีแป๊บ โดดแป๊บหนึ่งทำเหมือนตรงตัวคนสูงแป๊บหนึ่งไม่มีปุ่มใช่ไหมด้านล่างไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ไม่มี อ๋ออยู่นั่น ตึ๊บ เฮ้ย Oh my goodness เดี๋ยวผมจะโดดขึ้นอย่างนี้ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย ถอยไฟได้ไหม เฮ้ยจ้ะอุ้ยไหวว่ะโอ้โหรอแป๊บตึง หน้าตาดียังบอกไม่ถูก final level แล้วจ้ะเฮ้ย final สักทีเวนเอ้ย map เวน ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ very easy อ่ะ โคตร easy Jump up ปึ๊บเดี๋ยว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 โอ้ย ป้ายบอกทางโอเคจ้ะโอเคจ้ะ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโดนสูงยะยะยะโอ้ยคิดว่าจะโดน fall damage ไม่ต้องรอหัวใจหายเลยครับตอนนี้หัวใจผมจะวายแทนแล้วนี่ โอ้ my goodness ปึ๊บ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  ตัว V นี่คืออะไร อะไรวะ ล่างมีอะไรเนี่ย โอ้หลุมน้อยคอยใจ อีกเซนเดียวอีกเซนเดียวได้โปรด ขอเจ้าฉันขอจะโดดไปอยู่ตรงเนี้ย ทำไมอ่ะเมื่อกี้เกือบจ้าแล้วอ่ะโอ้ยเจงเป็ดเบยอ่ะปึ๊บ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  ตรวจขึ้นจ้าไปจ้า ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วหัวใจวงหัวใจวาย running ไปเลยจ้ะโอ้โหต้องเรียกว่าทางตรงที่สุดกับลัดไปเลยจ้ะตื้อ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  ไม่ต้องอ่านไปแหมม โอ้อีกแล้ว ไม่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพังอยู่ที่นั่นเวรกรรม ตึ๊บ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความไม่สำเร็จอยู่ที่นั่น <laughs> ไงงั้น ต้องได้ต้องได้เย้ โอ้เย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  ไม้ครับนั่นเป็นคนดู มีไม้มาดูสงานไม้ครับก็ยังต้องการ ไม้ครับก็ยังต้องการในบ้านคนนี้หน้าตาจึงไว้ ไม่ใช่แล้วเหมือนเด็กปัญญาอ่อนเลย เย้ ลุงครับ ผม เฮ้อ แกซื้ออาหารไว้ฉันแล้วใช่ไหมเซเว่นปิดครับลุงอ่ะ ไม่ ลุงอย่าเสียใจไปเลยเซเว่นปิดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิด ฉันไม่ได้เสียใจที่เซเว่นปิดอ้าวแล้วเสียใจอะไรอ่ะฉันกำลังจะตายฮะ ทำไมอะลุง แกพูดเองได้เหรอฮะแกเป็นคนวางนี่นะผมไม่เคยวางอะไรเลย ลาก่อนทุกคน นะผมก็ลาก่อนด้วยลุง สวัสดีสวัสดี